นี้นะคะ จะพา PookieMaesoi นะคะ มามัดไว้ที่ป่าอาเจียงนะคะ ตอนนี้ก็เดินเลาะมานะคะ ตามป่านะคะ เดินเลาะมาตามป่านะคะแม่แม่ พาน้องไปมัด ไว้ตรง วัดป่าอาเจียงนะคะแม่ โอ้ยดูสิ รีบเดินนะคะเนี่ย เดินอย่างเร็วเลย พาไปมัดไว้นะคะ โอ้ ดูสองสาวนะคะ ตื่นเต้นนะคะ นี่นะคะถึงแล้วนะคะ ถึงวัดป่าเจียงแล้วนะคะ ตื่นเต้นหรือเปล่าเนาะสองสาวนี่ นี่นะคะสองสาวจะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ ถ้าออกจาก พื้นที่นะคะเนี่ย เปลี่ยนที่ใหม่จะเป็นอย่างนี้นะคะเนี่ย จะตื่นเต้นนะคะ